กราบสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึง สุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้ยายเพ็ชรก็มาพบพ้อพ่อแม่พี่น้องอีก เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ก็ด้วยความความคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็น อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็มีฝนรินปรอยๆที่เขาเอิ้นว่าปลายฝนต้นหนาวจ้า แล้วก็จะมีอากาศเย็นเย็นก็พาบางคนก็ อากาศแบบนี้ก็ อือ บ่ค่อย บ่ค่อยมักปานใดเดะ <laughs> มันเป็นหวัดดู๋ อากาศแบบนี้ บางทีก็ฝนรินริน รินแล้วแล้วก็อากาศเย็นค่ะ มันก็เฮ็ดให้คนบ่ค่อยสำบายเนาะ ก็มีอาการเจ็บคอแหน่ ภูมิแพ้อากาศแหน่นะคะ เป็นหวัดเป็นไข้แหน่ พ่อแม่พี่น้องต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่น บ้านเกิดเมืองนอน บ่ว่าสิไปอยู่ทางอเมริกา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เมืองลาว หรือว่าพี่น้องทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ที่ยายเพ็ชรเห็นอยู่ในคอมเมนต์ ที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจยายเพ็ชรนะคะ ยายเพ็ชรก็ได้อ่าน แล้วก็พี่น้องอยู่ทางไกลเนาะ พี่พี่น้องอยู่ทางใกล้ก็คือเมืองไทยบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ก็ให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันเนาะจ้ะ อากาศก็กำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่ง ก็ สิเว้าเรื่องใดไปบ่ได้ก็เว้าเรื่องลิงน้อยคือเก่าเนาะจ้ะ ยายเพ็ชรก็แอบเบิ่งอยู่ เพราะว่าน้องไปอยู่ฝั่งลาว อยู่บ้านบ้านน้องไปกับพ่อภู แม่ผึ้ง แล้วก็พี่ไอ้ พี่ปรารถนานะคะ แล้วก็ทีมงานน่ะ เอ่อ ทีมงาน ไอ้เคนะคะ ไปนำกันหลายคนอยู่ ผู้ไทดำหมู่นั้นเนาะจ้ะไป บัดนี้ก็คือ เอ่อ มีบางคลิปบางตอน ซึ่งยายเพ็ชรเห็นเนี่ยก็คือทางฝั่งทางลาวน่ะก็เริ่มใส่เสื้อแขนยาว ใส่หมวกนะคะ ก็แสดงว่าอากาศก็คงจะเริ่มเย็น เริ่มเย็น เริ่มหนาวกันแล้ว ถึงขนาดที่ได้ใส่หมวกในการเดินทาง ซึ่งน้องธิดาลาวแล้วก็พี่ไอ้ พี่ปรารถนานะคะ ได้พากันเดินทาง ระหว่างทางก็ได้พากันร้องเพลงแบบ อากาศบรรยากาศนี่แบบ ได้ฟีลฟินไปเลยล่ะจ้า นั่งรถกระบะ นั่งท้ายรถไปข้างหลังนั่นเนาะ ก็จะมีเพิ่นมีวิวภูเขาอย่างสวยงามค่ะ บรรยากาศทาง อั่น ทางไปหา เอ่อ ชนชะ ชนเผ่าที่น้องไป เอาขนมข้าวต้มขนม พวกยา เวชภัณฑ์ยานะคะ ซึ่งพ่อภูก็ได้ไป ไปมอบให้นะคะ ระยะทางในการเดินทางนี่ก็คือจะมีการ ผ่านภูเขา ผ่านหมู่บ้าน ผ่านชุมชนเข้าไปก็เป็นถนนที่ยังเป็นถนนลูกรัง ถนนแดงนะคะ แล้วก็รายทางนี่ก็คือจะเป็น ภูเขา ก็ เบิ่งอีกจั่งหนึ่งก็คือ บรรยากาศก็ยังดีเป็นวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมนะคะ ก็ถือว่า ก็ยังเป็นวิถีชุมชนแบบดั้งเดิม แล้วก็บรรยากาศนี่ก็ สวยงามนะคะ ไปนำทางแล้วก็ อากาศก็คงสิดี คือสิเย็นดีสบายนะคะ ซึ่งสาวๆสามสาวนั่นก็คือได้พากันกินลมชมวิวนั่งไปนำทางนำรถ ทั้งข้างท้ายกระบะว่าซั่นเถาะก็ได้ร้องเพลงไปนำทางอย่างมีความสุขสนุกสนาน ที่ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ แม่นยายเพ็ชรยายเพ็ชรก็มีความสุขคือกันได้กลับบ้านเจ้าของ ไปอยู่กับคนที่รักเดินทางร่วมกับคนที่รู้ใจ คนที่รักเรานะคะ ความสุขใดนั้นแล้วมันสิเทียบเท่ากับ ไปกับคนที่รู้ใจ พ่อแม่พ่อภูพี่ผึ้งแม่ผึ้งก็รักน้องนะคะ แล้วก็ทีมงานก็รักน้อง ในช่วงที่เดินทางก็คือ วิวหมู่บ้านน้องน่ะก็คือสวยงามเนาะ ไปเบิ่งนำกันไปชมช่วยยายเพ็ชรแหน่ว่างามบ่จ้ะ เห็นบรรยากาศแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน หลังจากที่น้องเดินทางแล้วนี่ก็คือ ก็สิกลับเข้ามาไทยนั่นล่ะเนาะจ้ะ ยายอรุณก็คงสิคิดฮอดหลานแรงคัก หลานน้อยบ่อยู่บ้านเหงาตากับยาย <laughs> ยายอรุณกับตาสมหวังเหงานะคะ ซึ่ง เอ่อ ทุกๆวันยายเพ็ชรก็สิไปรับเอาน้องมังกร ไปโรงเรียนกับพี่ฟายนะคะ ยามมื้อแลงก็พากันเอื้อยกับน้องก็พากันซ้อมแล่นอยู่โรงเรียน ซึ่งพี่ฟายกับพี่มังกรก็เป็นนักกีฬาวิ่งกรีฑาของโรงเรียนจ้ะ ซ้อมพากันซ้อมแล่นเพื่อที่สิไปแข่ง เดือนธันวาปลายเดือนธันวาค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือนธันวาค่ะก็สิได้พากันไปชมไปเชียร์ เอื้อยกับน้องเนาะน้องธิดาลาวก็สิไปครอบครัวพ่อภูเอ่อพี่ผึ้ง ยายอรุณก็สิได้ไปเชียร์นำกันนะคะ เสียงเชียร์ก็ม่วนแตกแซวๆพู้นล่ะค่ะ <laughs> ไปเชียร์เด็กน้อยแล่นเนาะจ้ะ เอิ่มก็เป็นว่าก็ อย่าลืมติดตาม น้องธิดาลาวเด้อ ก็สิพากันไปถ่าย เอ็ม วี นั่นล่ะ ตามที่เคยได้ได้เว้าได้นำเรียนพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอะ ไปถ่ายหนังสั้นก็มี หนังสั้นนี่ก็จะเริ่มวันที่ เสาร์อาทิตย์นี้แหละเนาะ เสาร์อาทิตย์ที่ เสาร์อาทิตย์ที่ สิบ สิบเอ็ดนี่ล่ะ เริ่มต้นก่อนสัปดาห์แรก ช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดก็น่าจะเป็นวันวันจันทร์อังคาร จันทร์อังคารที่สิบ สิบเอ็ดพฤศจิกาจ้ะก็จั่งคอยชมคอยติดตามให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกัน แล้วก็ให้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจยายเพ็ชรพี่ฟาย จ้า คันบ่มีพ่อแม่พี่น้องยายเพ็ชรกับพี่ฟายก็จักสิไปเว้าสู่ผู้ใดฟังเนาะจ้าเนาะแม่นบ่ <laughs> ค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายเนาะอากาศเปลี่ยนแปลง ก็พากันกินน้ำอุ่นๆเนาะ รักษาสุขภาพให้อบอุ่นเพื่อบ่ให้ได้เจ็บได้ไข้ ก็อำนวยอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขีมั่นเสมอมันคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ติดตามช่อง YouTube ของยายเพ็ชรพี่ฟาย ขอบคุญขอบคุณเพจพ่อภูศรีวิไล เพจน้องธิดาลาวศรีวิไล จ้ะ ไอเคศรีวิไลหมู่นั่นล่ะ ที่ยายเพ็ชรได้ไปเอาบางช่วงบางตอนมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมชมซอยกันนะคะยายเพ็ชรก็ได้ชมนำกันพร้อมพี่พร้อมน้องนี่ล่ะก็อยากเอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันเบิ่งนำกันพอได้ชื่นชมให้กำลังใจลูกหลานนำกันเนาะจ้ะค่อยเป็นค่อยไปช่วงท้ายนี้ก็ยายเพ็ชรก็คงสิ จบไปเพียงเท่านี้ก่อน จั่งใดก็จั่งให้กำลังใจยายเพ็ชรอีกใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าฟ้าวถิ้มฟ้าวปะยายเพ็ชรไปไสเด้อจ้า จั่งถ้าเบิ่งยายเพ็ชรอีกแหน่เด้อคลิปหน้า <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า